ทางบัตรทางมวนนี่ก็เป็นเงินอ้ายหักทางต่างประเทศโดยที่เพิ่นเคยมาช่วยเหลือปน,นปนเพิ่นยืนอันนั้นก็ดีดปน,นปนเพิ่นยืนเพิน่นได้มา่อย,ยหลายครั้งตอนที่ทิ้ออกมานี่ก็แม่นของเพิ่นโดยครั้งก่อนน่ะนะโดยแลมาคุณเบามาตะจะก่อนเนาะแม่นตะกี้เพิ่นก็ว่าอยากจะตัดเวีตาให้เจ้าแหละในเมื่อเฮามาถามแล้วมันเป็นไปบ่ได้เลยเพิ่นก็เลยว่าเอาเงินมาให้เราแล้วก็กับเสือที่นี่มาไว้ให้เจ้ากินนั้นเนาะ เงินจำนวนเนี่ยเป็่นของอไอเป็นอยู่ต่างประเทศ่าดหายเจ้ากาสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบกัาไพาเบิดถูกทานพี่น้องเลยบ่าว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะ พ่อพ่อกับระเป๋ากระเพมไม่ได้ไอยู่ที่บ้านที่เพื่อนของยายม่ตู้บุญมีล้อก็รัทางผอผ้าพิาพนไม่นี่ก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องให้เอฟซีได้เบิงได้ชมเนาะคนเฒ่าอยู่กันสองคนพี่น้องเลยเนาะแต,แต่งานกันมาโดนบบมีลูกบ่มีลูกไม่เต้าพี่น้องเลยนี่ก็เป็นขั้งที่สามแล้วที่บ่าวกากรพยได้มาถ่ายทำสัมภาษณ์ทางแม่เฒ่า มีเนาะมันนี่ก็ได้มีทางอายเพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจํานวนหนึ่งเนาะมานําบากไผ่เพื่อว่าห้มาเป็นสะพานบุญห้ทั้งอายเพิ่นมาไว้ห้แไม่เท่ากับพอเฒ่าเพือ่อว่าใช้จ่ายหรือว่าซื้ออยากซื้อกินอะไรเนาะแต่ว่าจะได้เห็นหุงทางไปดิบบอกกันยังบบหูพี่น้องเย้ยม้นนี่ก็บ,บา่าวไผ่ได้ซื้อลาบซีนมาแน่ครับนมมาให้คนเฒ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นนี้อยู่สองคนบัด โบยนุ่งทั้งไปนะบาไปก็เลยซื้อมาต้นซื้อมาฝากพี่น้องเลยมาหอดจอดถึงแล้วก็บพราะต้องไลา่ห้างพี่น้องเลยเนาะจะพาพี่น้องไปหาทางแม่ตู้บุญมีแล้วก็ทางพอเแ่าพาสักก้อนพี่น้องเลย<ม>โอเคพี่นอ้องห้วยพรให้อ้ายเพิ่นได้บ่กรักสาวก็เยเป็นยู่บอกรักพรอยเป็นยี่บอกรักอ้วนพรอยไอ้เพิ่นเป็นยู่บอกรักอวนพรอยเพิ่นให้ผู้ใหญ่เพิ่น,พอน,อพนต่างประเทศนะอ้วนพรอยอมึงยู้ จ้าตัเด้อความเจ็บเปิ้ลอย่างไรความไข้เปิ้ลอย่างนี้เยอเอาเปิ้ลมันเปิ้ลนด้อให้อยู่ดีมีแห้งแค่นั้นแหละเข้าไปแล้วเนาะมาเาเปิ้ลจ้ากับชีวจไดัพี่น้องเลยเนาะทางบ่าวไรเออเปิ้ลมันเปิ้ลนื้บึงพอได้มาบึ่งนี่แล้วบึ่งจุเจ้านี่แล้วจุเจ้าผมมาบึ่งได้มาเป็นสะพานเพราะเขาช่วยเรื่องหวานเลย ก็พันมาเด้ว่ะโดยเออเพื่อนว่าว่าพี่บงเชนใชมือเฟอเดสิมาคับไับมาบอมาจุกจืเม่นความาจวันนี้คือว่าเมื่อนี้ก็ได้จบชิ้นารกษจได้เป็นสะพานบุญให้ทั้งไายหักคนจ้าทจกจาความเจ็บคนบุ่อะไรความใครบุหมีเหลือเออเพิ่นมันเพิ่นยืนเดือให้เบื่งให้เงี้ โดยใคได้ความใคร่บ่อยมีพอได้มาเบืงองคอยมาจอบ่อยไฟเอ้ยโดยเนาะคือว่าได้เจ้าอยู่บ้านโคกกับบ้าเบื้งคอยเดเม็บแม็เบ่าวมีสาวมีโดยสาวมีโดยคือว่าได้จบชิ้นการกิจไปทีอ่อยเนาะกระโกกเขาประกอบใจน้ำทั้งอ้ายหักเพิ่นอยู่ต่างประเทศที่น้องเลยกระโกกอายเพิ่นจงอยู่ดีมีแห้งความเจียดยาได้ความไข่ยามีป่าธนาที่ไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นอ้ายเพิ่นหายมาซ้ํานี้กระโกกไหลท์ขึ้นไปหาอ้ายเพิ่นลอยเท่าพันเท่า เงานยัก่มัคให้ามลำให้ลงให้ช่วยจะเกิดเน้อยะเอยเรมาบึงคอยเด้อโดยเดินทางไปทางใดก็ให้มีไปท่วมสนมีาไปทางใต้ก็ให้มีผู้ช่วยเดือยไปทางเหนือก็ให้มีู้ชวยสางต้งาคกลางก็ให้มีเจ้าคนหาคนแขงเนื้อซาทุกขามันจะหลอกไหมเหมอนคำเนื้ไปเนื้อโอ้ยเอาเกลือปูนมาแล้วโเป็นอะไรก็เข้าสิกับสกรายังมีเวล์ทางไปอีกไมเท่า ดเดียวมือหนามือในมีโอกาสเวลามาทางนี้ชาเวม,อา,มาอยามาหยาบใหม่เด้อแม่่าเด้อโดยนนมีแต่อยู่ดีไม่แห้งมาสบายดีไเมาา่าโดยสบายดีเด้อแม่เ่า,าเด้อโดยสบายดีไม่ตู้สบายดีลูกเจ้าเป็นน้องของแม่่ามีบอกด้วยในใดเออน้องแท้แทนี่บอกเออน้องคิงคิงยันหูคิงคิงนองเลยอเล่านี่คือว่ามีลูกข้างหนึ่งแห่ะบัวได้อยูน่น้ำดูแลเนาะเราบ่มีลูกเลยบอก มาแต่ชื่เอ๊ะมันเล่ามันลุกมันลุกมันหอชื่อบมมีลู้จะคนเนาะเน่กระงพี่น้องมาอยู่น้ำลุนองหนองเรไปมางเอาหื่นนั่นน่มาเกผู้นหนอยหืนเเาอยู่นี่อันนี้แหละคยอันนี้คอยได้อันนี้ได้ลังนกบแม่ลังนี้ก็แม่ได้หื่นคยชีนมาุ่ ยู่นี่แเา้าเวลาวโดยเราไปอยู่นี่บ่อนอกี่จ้ะอยู่นี่แล้วตะกี้เราอยู่โน่เราตะโกยแหลมเมินยาผลจิ้บเป็นอินอุ่นเราตะโกยเที่ยวเงาเราฟุ้งไผ่กันนีกี่จ้ะแต่ไต่ไผ่น้ำหนองชายหนองชายเนี่ยอยู่หน้าปุ<ล>๊บแชมเอ้ยหนองขุกคะโกยฮะในนาตะกาเราก็ยังอยู่เนาะยังว้าวเซลปแล้วตอนนี้แมนไผ่เป็นคนเบิง่งเราตะโกย เจ้าเนาะเออให้หน้าปลาตุ่มและเมนอยู่น้ำโพยได้เราเถ่าแหละลืมลงหนาลงลังได้กินว่ายบริกินเออประมาณนี้พูดอะไรอู่หลายเนาะเออโคอยเอาไข่กค้ดไข่ต็เจ้งเาล้านชายจะปนปนแล้วไปลงเล่นผูกมันก็อยู่โมชีผูกมันก็ใหญ่ลูกนจะเจ้านี่น้อยหนึ่งมียวอาบริกินผูกก็บริกินผูกก็บริกินขี้เอาบริกินแมนงงเลยผูถามลืม ลืมลได้ <นะ S 2> อันมายิงน่ะนี่แต่ว่าไม่ได้กินแต่ค่อยเองกค่อยมาเดินนี่งแตคุณอื่นมาถามนี่บอกกูม,มาเบื่เจ้าปลาหน้ายบ่มี่มตักก็บ,บ่ได้มาแม่แชวก็บบ่ได้มาอันมันเหล่านัน้นโอ้ยจะเพ้อเขาบริจิตตลาพาย<น>เลยว่าเไม่ได้คบแต่คอยโล่แต่มันเหล่านั้น

มันจิตายปีน hmm. มันมีหานะมันมีหินนะเบาง่ายๆกับแบบว่าเพิ่นเพิ่นเบื่อชีวิตการอยู่ที่มันลําบากเนาะมันลําบากได้บางเองทีมกันนานได้เองเข้าไปบุ่งทีมอันุี้ผมพูดนะฮอดแล้วลอยน่ะของนานได้นานไปชายกับพุ่นเจ้าอืมเขียนบริดัทไปดีเนาะอืมเพิ่นว่าอยู่ใส่กรรมอืมชิอยูใช้กรรมแต่ชาติตะโกนนั่นเด้อแม่ชิเล่าคือทางรู้ น่ะคุณมันปลื้มนายลูกลูกแต่ชาติตะกี้ลูกจิตคนณแล้ลูกนั่นแหละมาอิสันตาโปดาามาใช้กับตาโปดนลเวลาคนเลยเกิดมาชาตินลลี้เลยผมมีลูกเออก็ลูกก็ไม่ได้บานตากกับพโบดเอาเพชรตะลูมัดเลยทิ้งลงน้ำโขงน้ำทะเลอันไปเบื้งทีน,นะจะโป้เ่อกระโปะยาอันนั้นโลดชงมือาะมือก็ชื้อมาชักลูกยังทีบ จงมีนี่คันมีแม่นตาอยู่ที่ลูกอันนี้นั่นได้ตั้งลูกชื่อกัลูกตู้แักกม่ทันมืดกัูก็ยังดีอยู่อายุหายเด้เนาะลูกจิตคือคือกรมันนะคําเป็นแต่น้อยพุ่นแบบคล้ายๆแบบว่าเราเปิดลูกเนาะตะกีเรา่ยเกาเออ เคาไปบึงเทียนแล้วว่าว่าผูน้นั้นพิเหวิเหวแล้วชื่อนุกชื่อนุกน,น,น,นั่นเะแลราไปทื้ลั่น่เออเข่าเาไปบึงเทียนบึงนัน่นน้ำขึ้นนั่นบอเออไปลงไปดูไป,ไปน,นันพุนน่นแหละแล้วว่าว่า,ต,า,าต้มน้ำโหดน,นั่นผู้ตาลิ่ <ừ. S 1> แล้วลิ่นก็ตาโบดใีนี้น่ะไปน้ำป่าน้ำดงุนขุนมไม่โต ตับะเจะพอลิงตัวพนลงุตามันนี่แนมาเออมันมาเจอตับเพิ่มอันภูมินี่ได้ตัวเมียผูผู้เจอลูกจีบคุอันน่ะรัเปิดปิดจะใช้ผูมิอัเปิดลูกเออภูมิอนนี่อันเอาห้ำฮอนฮุบตาลิงถึกลิงถึกแหี้วเพิ่เให้แห้วไ้เออแล้วมาคือไม่มีลาต้มหนำหอนฮุตาลิงบนี ลิงจะมาชื iden, ich, Bref, en, den den USA, den playable, ่อกับพุ่นน่ะพุ่นจึงได้ตาโบหากโบได้มานีเหมืนว่าโบแตะฮึกได้รวยแค่โบแตะฮึกนั่นแม่พูนกาดีในนี้นั่นจักไม่ชิอุกไม่ชิอ่งนี่แม้ก็ยังอุกเลยอุกน้ำุกนี่ผู้เป็นผัวด้วยค่อู้เฮาโคเฮาโคผูเป็นผัวนี่บวชมาบวชมาเฮิงหรือ่าผู้เป็นผัวบวชฮิงหรื่าตัดปีแล้วตัดชีวิต ได้ห้วส um. mm. ิป nice ีได้สิปีพี่น้องผลก็มีบอมีอยู่หน้าตาผลบ่มนคนบ้านเนี่ยบ่บ่ทมาสูมีอแม่บอกว่า่ลอยู่ขมวนนะอือยู่พุนละเข่งขมวนพุนละผู้เป็นผัวนี่นะผู้นะนาการนาการกุกโล่ผลล้าพี่น้องผลนั้นมีอันนึงชกคนจะชนดอกนี่น่ดอด ตะกี้กับเพื่อนยู่นี่นเลยเนาะบอลไปใหญ่มาแต่บอลอื่นเนาะใหญ่มาทางอื่นหนักเลยเนาะไม่ท่าหนักที่แล้วต่างคนกับต่างบ่เห็นองมันอาศัยกันบ่ได้เนาะลูกหลานกเขาก็ไปทำไปเฮียนเออไปเฮียนน่แล้วมันก็อยู่โมจีมันก็ไปเฮียนต้นกังมันลึกเลนมากเลยจังคือกินข้าวเขากินแล้วเนาะคือไข่ โบหูนะ้ำเพลินเพลินวาผู้นึนงวากินผู้นึงวายังประธานกินเน็ดข้ากินอลไรบ่กินข้าวบ่ปลาป้ามึงกินข้าวบ่นี่ไม่ได้กินผมกินแล้วเพลินอาศัยจื้อเสียงที่ซือ้อจับเสียงได้เลยกะว่าคนผู้นี้เนีเ่ยนะทางแม่เท่านะเพป็นดีเพป็นจับเสียงได้อยู่ตะกี้เฮาวาชิตัดเวนตาใช้ให้มันมันยันมันบ่เป็นไปบ่ได้นะมันเพราะว่าใกล้ก็ยังบ่เห็น เรีว่าปิดเลยเนาะผู้เท่าแล้วมันบ่เท่าแล้วมันเบิดหน้าตาแล้วเล่นตาบ่มีแล้วเนาะแ่นตามันเสื่อมแล้วเห็นได้หมดบาเท่าแล้วบ่เป็นเด็กน้อยนะพี่น้องตาบ่ได้มัวพางตามืดหมดป็นหมดเลยเนาะแม่นมันเสื่อมสมรรถภาพไปแล้วเฮาเจ้าโควีนี่สิว่าคำว่าเป็นผงผ้าพิงพิงหรือเป็นทุ่มเป็นทิ่มทุ่ควันพื้นควันพายนั่นตัดเชื้อถูอแม่แบบสลัวยช่วนะอันนี้มันก็เสื่อมไปน้ำอายุเมไปแล้วโลหะโลหิตากระทื้อ อยู <T ũng> um ่ครัยังน่อยยังนุ่มเด้อันนี้นั่นเอ็นี่เลิกก็มีดีลูเอ้ยแม่เว้าใช่่เาดอกเื่อก็มีเศาหามเชื่อก็มีดีอันนี้น่ะแม่เว้ามีแต่บักิงเดงอย่างเดียวแม่เว้าอันนี้น่ะตัวนั้น่ะดีเนาะันลหมดลกหมดคักตัวนั้นน่ะแต่เมื่อก่อนน่ะเพิ่นเป็นหมอางไม้ปวคนบ่แ่ปวซั่นบ่ปู่คนดีก็ลายแล้วก็ฟังูเนี่ปู่ ได้ครับปัญหาคนพ่อนั้นคน1คนลอกครับอืมโยเข้าได้อยู่ไกลๆเฮอนี่เนาะนำแต่โตอ๋อได้เนาะปู่ก็เก่างานแต่เรายังนุ่มนั่นล่ะแต่เรายังงานยังแงยังยไปได้ยังแงตูเราก็ขตเราก็จงนั่นไดู้ายนั้นได้งได้ครับู บานลุงบานดุกมะโขมะไผ่ผู้เราบปัอีหนังได้ดูทั้งข้าวทั้งข้ผู้อืผลุงทั้งขู่ทั้งขู่ชีขู่ชาผู้เราบปัอีได้อีด่านี่แล้วไปทุ่มมืดแต่เรายังหนุ่ยยังนุ่มนะทีนี้เราก็ตามเราก็โบสถ์ละเราก็มีความอัตตาเราเป็นปัวมันก็เช่าบ่เช่าจะว่าเป็นผลกรรมบางทีบ่นเช่าเราไปตัวเอาเงินคนมาจากโอ้เช่าเช่าบ่อืมได้เอ้ย ดีเขาจนโยคมโยคายล้าได้ดีเมนว่าเล้าเอาได้ตั้งเข้าโย่คายเล้าและปุ่ดดิเลยปิดมาแต่เมืองถกเมืองไทยพวกป็นบ้าป็นงะชืดชูชืดกระเจะก็ดิมีเมนว่าในรือได้คนถึกของถึกเครื่องรองเล่ากับปัวมาจนได้นะพ่อเนาะอือได้ดิดิข้างในดีได้เอ้ยมีเมนตั้งเห้าได้ ขึ้นน้องขึ้นุ่งดีเฮ้ากับปึงยุ่งนะบ้านนะเมืองนี่กะยู่ใกล่เนาะปิ่นมากปุ่งไก่ปุ่งนะกะนี้น้ำบ้านเนี่ยมีปุ่งมาปัวนนะกะนี้ผู้ดีย้อนเาวย้อนกับมีหลายเนาะอือหลายเขาก็จะมือึงชมคู่เขาน่ะชงโพลได้หุ่มได้ถือได้ถ้าหุ่มเพาปุ๊กได้เอเขาก็คือผู้ชมผู้ชมชั่ผู้พาน่ะบ้านละว่าบ้านละว่าเฮาว่าปัวดีแล้วกะบไม่มีผู้มาเยียบแล้วว่ะลูกหลาน่นงลี ก็แมงความเล่าคนผมมาถามบรมาอย่างป็นได้แม่ป้าเป่าลุงเป่าก็สมไหวเหเออก็แม่นแมนความเล่ากับถือขวั้นในนี้คนก็มีผมผมเทงผีดอกลาเอ้ยแม่นความเล่าอันไี้มาเาณคนถามยามข่าวจากดีเนาะคนนบ้านกูใกล้ก็ดิเออนบ้านนี่กัดิว่าชีมาโปดมาเลงอันชิดพันชาวพันก็มีนีอยู่เอ้ยในยามกินไม่ดูกินเล่าอันนี้ ม right? like kind of ีแ <im> ม่ต kind of ั้งเว้าดอกพมาอลีประมาอุมาคู่ลาวมีคึบเจตูบินตัวปูตัเจอีนะตัวดีอีนําโพก็ดีบบๆก็มาบ่งลาวตาถามลาวขวา่ค้ํากับแก้วกยืนพลคณกยืนพคณกยืนอันดีนะมาเรยมมายามยังใครอยู่ได้เนาะได้ด้อ้กินกโดนเือนึงก็ยังใครอยู่ขบลืมบุญคุณาทักษาบินตัวให้เา แม่าลี่คนอยู่หนุ่มหลีได้หนุ่มเล่หลีได้ชื่อฮันชื่อนี่คือแม่ใหม่นหะก็ชื่อเขาพโลกขาพเเพเป็นโชคข้ามูชีเหมูมาชคมาหนุ่นหลีได้ลาเอ้ยลูกค้าเราก็มีหลายคนทุกวันบ้านมีอยู่นาะได้ยำอยู่แต่เรายังไปได้อยู่นาะเออทีนี้แหละข้าพม่าจัาทานเล่าแล้วแล้วมีมีบทอาชาอีกเล้วในฉันเองที่เล่าชีิญีิปุ่ เล่ากระปู่ไม่ได้ละสิกิดห้ามัห้าโต้เ่าก็กิดไม่ได้เลยเขาเลยทิมคนปุญญ์ง่ายอไงบุหุจักแนี่ไปหาเลยข้ามัห้ายาเออคนไม่นับถือยู่แล้วล่ะดแล้วอยู่จงคงหลังอยู่จะชื่อมิจะได้แต่น้องนี่แล้วได้กินทานกินมีละมาเฮ้อน้องนี่มีจต่คนมีแต่เจ้าคนเดียวมีแต่ขอนี่แหละ mì đi mì lại đấy là phải người cô bỏ Ừ, ơi, cô ơi, cô lị lộ lệ Sống khốn, có lao cấp trao nhỉ? Ừ, cấp nồng trai của mình để à nhỉ? Đủ cháy hả? Dù nà, chăm chụp dao rồi thâu rồi thâu rồi, không rồi, Mình chụp chữ khêu hơn một lẻ Dù nà, rồi, không thì phải dù thâu rồi xì nó Ừ, ừ, ได้หนาไปได้ท like lo ุกคนไปจงเขาปนเขาเลยทุกคนก็คืนมือหน้าอีได้ลาเขาก็ไม่ได้นอนเขาว่าตุกลูกหวัไม่ได้ปุ๊กได้อับลูกเตาได้อันนี้โดยเามาห้องหาโมเห็นลูกชายเขาก็ชำหนีแล้วโดยทุ่มเทช่ำเ้านี่ลยสามเถื่อได้หอมานี่อืะสามมันก็เล่ามันว่าว่าไทยหันปลาโจกกุู้เมฆเอ้ยว่า ข้ามีแต er mm ่งเลยว่าอ่าเงินค้ำกับแก้วบอกคำไพ่มอแบบเพิ่นท่าแสนนี่ก่ะให้ทั้งแม่ให้เล็บคนเบิ่งชื่ออะไรนี่เพิ่นเพิ่นซื้อบได้ดอกลูกหลานเราเนี่ยเราฮะดอกเงินเท่าบ่อไหมบอกคำไพ่เอาให้ยหาแสนไม่นี้บ่แม่นมาเมื่อนหร่เอากหายแสนหนึ่งกับซื้อนากินมาเมื่อก่อนนะเมื่อนี้ก็ให้อีกหาแสนเออมาหาเฉล่ยเห็นอยู่บ่บ่อันำมาเมื่อนหร่ก็เห็นอยู่บ่เงินห่อหายแสนหนึ่งบ่อได้ กับหลับซีนมือนันนั้นกับซื้อนุ่มมาตอนหันมามื่อที่สองงานซื้อนุ่มมาตอนื้อละวาดนี่เด้อแม่ฉิเล่าแม่มาชงค่ะหลังชาแน่เจ้าผู้เอ็ดนุ่นที่เขาแม่งอยูคุณผู้อื่นบ้านเขาเอาเลยว่าช้ามีชีพแต่ช้าสิบพันรุ่นบุชีพนะใบสิบพันเบอรเทองหายอย่ก่อนเออหนักโต๊ะโอ้ในกังหันน่ะ ว่านนี้นั่นจะตุ่มอย่ามันตกปองตกอย่างลันูปหาไปก็แล้วเออนั่นล่ะมันนี้แหละเขีนว่ามื่อนี้เอาหายไปหาซิพันเบิดมืัอนี้นะเออเห็นว่าคือหัวหน้าเช่นล่ะเม่จิกับมาบงมืวิทย์เธอผลมันเยอะได้อันนั้นได้แม่แล้วเวลาินมจะกินนี่นี่ยันคุณนันพูนเขายืมานดูฝังงานจุ่เอากระนีเองแม่และย่างปจัจจุบันของปัจจุบันเราครบเวรถูกแม่เอาไว้ให้เราจะ หาชีพแบกแสนเอาไว้ถุงเราเื่อะหลานมาแต่โรงเรียนอยากกินบัดทางแม่นี่ไปหน้าโอยู่อ่ะไ่ได้กินอีกเนาะขนาเอออาขนขอาไว้หลายเลยยานคือเจ้าบ้านนี่แหละเ็จังได้เฮาเป็นหุ่งเดียไปบ่ได้เลยไปเกินยังกับโบหินดามเช่นนี่แล้วเอาชื่อเชียงป่าก็ชื่อเนาะชื่อฮันชื่อนีฮือลาอันนีแล้วหลานนี่แล้วชื่อบักพูมันไปคุ้งเง็้นี่แหละจะได้เรดินเลาะกับประมาณท้นนาเอ้ยเอาไปทุนนา เพ็ดบอมผุเนเผานักตาน่ายเป็นเออยพ่นอะไรกับพี่อ้น้องพี่น้องทำพ่นเลยบ่วงเงี้ผู้เท่ากินแล้กก็ลืมแม่นลงหน้าลงหลังลงหน้าลงหลังก็นกบนักตาน้อยกูนั่นกับะมาณนี่นพี่น้องสุรัน้กบีนะนานล้เอาไปคินหนากินไหนเนาะพี่น้องมาจังข่ามาแบบเปลียนยานานเลยสบายดีพี่ตูเด้ดยสบายดีจักชีววะจังใดพี่น้องเลย ฉันแบบรู้สึกเจ้าได้รุ้ใชยเจ้าจะจุดเดือลาเด้อจุดอัยูเนี่ยอ้ยเนาะจักอานยูลอยปีขึ้นไปตู้นี่แหละทั้งเบาไฟกันได้ือว่าได้สำเร็จเชี่ยชินภารกิจเป็นที่เทียบห้อยบ้านนี้บ้านเพื่อนพี่น้องบ้านพี่ท็อปก็สิประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ครับโบก็โบกใจน้ำพ่อแม่พี่น้องน้ำเอพซีที่ขับมาบึงมาชมเปิดสุขุคุนอะไรพี่น้องเว้ย คอยเอฟซีทุกท่านจงอยู่ดีมีแห้งควมเจ็บจะได้ควมไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนัน oh <my> ้นไหวพ่อกันใหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล้าข้าวาสบายดี